ขยี้ตารัวๆ ป๊อกอวดผมทรงใหม่ บอกเลยว่าหล่อเฟี้ยวสุดๆ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆ แถมยังเป็นขวัญใจของพี่ๆหลายๆคน สำหรับครอบครัวของนางเอกสาวมาร์กี้ลาสี กับสามีหนุ่ม ป๊อกภัสกร จิราธิวัฒน์ และเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนได้มีโซ่ทองคล้องใจสุดน่ารักอย่างน้องแฝด มีก้า มีญ่า ล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มป๊อก เจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตัวเองสวมเสื้อสีเขียว พร้อมกับอวดทรงผมทรงใหม่ถักเปีย และหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกปล่อยออกไปนั้น ก็ได้มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวเรื่องทรงผมกันเพียบเลยล่ะค่ะ ก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าลุคนี้ทำให้หนุ่มป๊อกดูหล่อเฟี้ยวจริงๆ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ